เฉินเสวียอย่างนั้นหรือหาอะไรกัน เฮ้ นี่เจ้าคิดจะทำอะไรนะเฉินเสวีย อาจารย์ข้าอาจารย์ หารอยแผลนั่นมาจากโอสถกลืนวิญญาณ โอสถกลืนวิญญาณสามารถกระตุ้นศักยภาพของผู้ใช้ เพิ่มพูนพลังต่อสู้อย่างมหาศาล แต่ว่าจะทำให้สูญเสียสติสัมปชัญญะ เปลี่ยนให้ผู้คนกลายเป็นปีศาจที่มีเป้าหมายเดียวคือการสังหาร โอสถชนิดนี้เป็นโอสถต้นตำรับของศิษย์ลำดับที่ 4 จ้วงเกาหาน เหตุใดพิษชนิดนี้ถึงได้ปรากฏขึ้นในร่างกายเฉินเสวียล่ะ เว้นเสียแต่ว่า นี่มันเร็วมาก เห หายไป หายไปได้ยังไงกัน หือ มาจากข้างบนงั้นเหรอ ให้ตายเถอะ ไม่มีเวลาให้ข้าได้หลบแล้ว เรียกใช้เขตแดนไร้เทียมทาน ข้าจะฆ่าเจ้า เห อะไรกัน พลังของเขตแดนกำลังอ่อนลง ดูท่าข้าคงใกล้ถึงขีดจำกัดในการใช้เขตแดนไร้เทียมทานของวันนี้เสียแล้ว ระบบเปิดร้านค้าเร็ว โอสถ โอสถพลังวิญญาณสวรรค์ระดับมือใหม่ แต้มแลกเปลี่ยน 1,800 ซื้อ ให้ตายเถอะบัดซบเอ้ย มันไม่แพงไปหน่อยหรือไงกัน แต้มค่าเหลือแค่ 2,000 เองนะ ช่างเถอะยังไงข้าก็ต้องซื้อ ว้า นี่มันอะไรกันนะ นี่มันห้องของอาจารย์นี่นะ เท่าที่ข้าจำได้น่าจะเป็นตอนที่พิษกำลังกำเริบแล้วก็เสียสติไป อย่าบอกนะว่าข้าโจมตีอาจารย์นะ เช่นนั้นก็หมายความว่าอาจารย์เป็นคนช่วยข้าเอาไว้ ให้ตายเถอะหลังจากที่ข้าเสียสติไป ข้าจำอะไรไม่ได้เลย หวังว่าข้าจะไม่ได้ทำอะไรที่น่าอายลงไปนะ เฉินเสวียเจ้าฟื้นแล้วงั้นหรืออาจารย์เกิดอะไรขึ้นกับท่านกัน ข้าหิวหลังจากที่กันโอสถก็เลยไปย่างนกพิราบกิน มีอะไรงั้นหรอ คิดว่าเป็นเพราะข้าเสียอีก ถึงทำให้อาจารย์เป็นเช่นนี้ฮ่ายข้าก็เหนื่อยนิดหน่อยหลังจากถูกเจ้าวิ่งไล่ต้อนตลอดทั้งคืนแล้วนะ เอ๋วิ่งไล่งั้นหรอ รับไปนี่คือเคล็ดวิชาบัวกระจาง แล้วก็โอสถวิญญาณสวรรค์ขั้นต้นนี้ด้วย โอสถวิญญาณสวรรค์ชั้นต้นงั้นเหรอ ข้าใช้เจ้านี่เพื่อช่วยเจ้าเมื่อคืน ถ้าหากรู้สึกไม่สบายตัวอีกเจ้าก็ใช้มันซะ มันเหลืออีก2 เม็ด ตั้งแต่เจ้าสำนักจิงเยี่ยเสียชีวิตไป มู่เฉินเสวียก็ปิดกั้นหัวใจตนเองไว้ภายในชั้นน้ำแข็ง แต่เพราะความอบอุ่นของลิงเทียนได้หลอมหัวใจภายใต้ชั้นน้ำแข็งที่ปิดเอาไว้มานาน มันจึงระเบิดออก ในวันนั้นมู่เฉินเสวียแอบสาบานว่าจะไม่ยอมให้การเสียสละของอาจารย์ต้องเสียเปล่า และติดตามอาจารย์จนกว่าจะสิ้นลมหายใจ หลังจากได้รับเคล็ดวิชาบัวกระจาง เฉินเสวียก็ทุ่มเทให้กับการฝึกฝน นางตั้งใจฝึกฝนตัวเองเพื่อไม่ให้เป็นตัวถ่วงของหลิงเทียน เจ้าเป็นใคร กล้าดีอย่างไรถึงได้ล่วงล้ำอาณาเขตของลัทธิเสวียนหมิง เฮ้อ ใส่หัวไปซะ หากเจ้ายังไม่อยากตายระดับการฝึกฝนแบ่งเป็น 10 ระดับ เซียนยุทธ เทพยุทธ จักรพรรดิยุทธ ปราชญ์ยุทธ เจ้าราชันยุทธ ราชันยุทธ วิญญาณยุทธ นายพลยุทธ ปรมาจารย์ยุทธ นักรบยุทธ ซึ่งเรียงจากต่ำลงมาสู่ล่าง ขั้นไร้ที่ติ ขั้นสูงสุด ขั้นปลาย ขั้นกลาง และขั้นต้น ซึ่งในแต่ละระดับก็จะแบ่งเป็น 5 ขั้นด้วยเช่นกันผู้ฝึกตนที่อยู่ในระดับสูงกว่าสามารถแยกแยะระดับพลังจากพลังวิญญาณที่พวกเขาปลดปล่อยออกมาได้ ปรมาจารย์ยุทธถูกต้อง แต่ด้วยเหตุผลเดียวกันกับผู้ฝึกตนระดับต่ำกว่าไม่อาจสัมผัสพลังและแยกแยะขอบเขตของผู้ฝึกตนที่อยู่สูงกว่าได้ พวกเขาไม่อาจแยกแยะความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ เวลานี้พลังวิญญาณที่พวยพุ่งออกมาจากชายเบื้องหน้ามู่เฉินเสวีย นั้นมันมากล้นเสียไกล และก้าวข้ามขอบเขตความเข้าใจของนางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อพบคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าตนเอง มีวิธีเดียวที่จะสามารถชนะได้ เมื่อเจ้าอยากตายถึงเพียงนั้น คนที่จะตายก็คือเจ้า ลงมือในเวลาที่พวกเขาประมาทเท่านั้น และพิชิตเป้าหมายในกระบวนท่าเดียว แต่ถ้าหากทำไม่สำเร็จ <laughs> เจอกันโลกหน้านะนางหนู ก็มีโอกาส9ส่วนที่จะเป็นฝ่ายตัวเราเองที่ต้องตาย อาจารย์ คิดจะทำอะไรของท่านนะอาจารย์